สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในค่าย PG ครับผม Wild Bandito นั่นเองครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยโปรโมชั่นดีๆลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมมีปัญหาฝากถอนไม่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วรอบจะเที่ยงแล้วท่านผู้ชมนะ11 โมงครับผมดูที่ว่ารอบสายๆอย่างนี้จะเป็นยังไงมา ลุยไปเลยครับผมท่านผู้ชมดูซิว่าจะเด็ดจะเดือดไหมครับผมวันนี้ ผมขอแบบว่าไหลๆแล้วคูณเน้นๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับ Wild Bandito ครับผม สวยครับผมชนะครั้งแรกกลายเป็น Wild ครับผมแล้วก็จะเพิ่มคูณขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแต่ถ้าเราเข้า scatter ท่านผู้ชมนะคูณจะล็อกไว้ท่านผู้ชมนะมันเด็ดตรงนี้แหละครับผม ขอเกมมาได้นะท่านผู้ชมนะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยมาเลยหรือเปล่าเพื่อน scatter ลูกรัก scatter โหอยู่ข้างบนนะผมท่านผู้ชมนะเสียดายมากครับผมเอ้ามาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เข้าอย่างไวครับผมท่านผู้ชมนะเข้า scatter อย่างไวครับผม อะไรครับเนี่ย12 free spin นะผมไปลุยกันเลย เฮ้ยค่าย PG มันเด็ดมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องชนะนะท่านผู้ชมนะละเข้า scatter ไวอย่างนี้อาการจะเป็นยังไงครับผมไหลฟรีจัดเลยท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ยเกินไปเพื่อน โอเคมาคูณ5ผมเห็นป่ะมันจะล็อกไว้ท่านผู้ชมนะที่คูณ5นะ ขอแบบว่าโหดๆหน่อยดิเพื่อนเอ้ย Wild Bandito ค่าย PG มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหค่าตัวคิวมานะนี่สุดกราฟแน่นอนนะท่านผู้ชมนะเหลืออีก2รอบ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โหท่านผู้ชมนะโคตรกากไอ้ห่า ตั้งแต่เล่นมานี่กากสุดละ เอาข้างนอกก็ได้วะข้างนอกก็โหดเหมือนกันท่านผู้ชมนะ เข้า scatter อย่างไวครับผมแต่ไม่ชนะอะไรเลยท่านผู้ชม ถ้าไม่อยากเล่นนะท่านผู้ชมนะเจออย่างเงี้ย สวยดิครับผมท่านผู้ชมนะไหลอย่างนี้ดิ ไอตัวนี้มายังตัวนี้มายังโอ้โหค่าตัวนี้มาท่านผู้ชมนะสุดกราฟแน่นอนนะ ขอเข้า scatter สักรอบหนึ่งอ่ะรู้เรื่องอ่ะ มาดิเพื่อน scatter มาดิเพื่อน แปลกๆครับผมว่าท่านผู้ชมนะ ยังไงไหลไหมเพื่อน ไหลไหม เพิ่ม bet แม่งเลยผมท่านผู้ชมนะร้อนละร้อนละ สวย สวยเพื่อนไหล มาดิครับผมท่านผู้ชมนะมาดิ มาต่อดิโอ้โห scatter ขาดตัวเดียวผมท่านผู้ชม เกือบแล้วเกือบแล้ว สวยครับผมท่านผู้ชมนะไหลไปเรื่อยเพื่อน เทอร์โบ30รอบไปเลยท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรู้เรื่อง50รอบไปเลย มา scatter โอ้โหตัวเดียว <coughs> มาครับผมท่านผู้ชมนะขอเด็ดๆขอเน้นๆเถอะเพื่อนให้ขอเน้นๆขอไหลๆเถอะขอไหลๆเถอะ มาดิ ตัวเคช่องแรกตัวเคช่องแรกครับผมไม่มาผมท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรนะเก็บมาก่อน เอ้ามาแล้วผมท่านผู้ชมนะ scatter ผมเข้าแล้วผมท่านผู้ชมนะไหลลงมาแบบโบ๊ะบะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม scatter เข้าอย่างง่าย เปิดแรกให้มันจบๆไปเลยท่านผู้ชม สวยครับผมท่านผู้ชมนะเก็บคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อน ทำไมมันไหลฟรีขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะ โอ้อาการเป็นไงวะท่านผู้ชม สวยดิครับเพื่อนอย่างนี้ก็สวยดิครับเพื่อนสวยดิครับเพื่อน มาดิครับเพื่อน ไม่ big win วะ เหลือ5รอบผมท่านผู้ชมนะสำหรับ scatter ของเรา สวยดิครับเพื่อน โอ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมนะคูณ7ของผมมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับ Wild Bandito นะใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เลยนะโคตรเด็ดโคตรเดือดค่าย PG โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก มาต่อดิเพื่อน ขอไหลๆหน่อยครับผู้ชมนะขอไหลๆหน่อย สวยดีครับผมท่านผู้ชมนะอย่างนี้ก็สวยดีครับผมเข้าทางเราดีครับ กีตาร์มาไหมเพื่อน โอเค นิ่มๆเชื่อนิ่มๆเหลืออีก2รอบครับผมท่านผู้ชม ขอ2รอบนี้ขอเน้นๆได้ไหม โอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะผมว่าน่าจะได้เดือดกว่านี้นะแต่แค่นี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับค่าย PG นะใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม see you.